สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ศึกษาทฤษฎีในส่วนของวงจร M1U ไปแล้ว ต่อไปเราจะมาศึกษาวิธีการต่อกันนะครับว่า เราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ต่อวงจรอย่างไร รูปคลื่นแรงดันและกระแสที่เราพูดนั้น จะมีลักษณะเป็นอย่างไร ตรงตามทฤษฎีที่ได้ศึกษาไปหรือไม่ ก่อนอื่นเรามาเริ่มดูจากอุปกรณ์ที่ใช้ก่อนนะครับ นี่คือหม้อแปลงไฟฟ้าซึ่งสามารถต่อได้หลายแบบ นี่คือชุด converter power unit ซึ่งหน้าปัดที่เราจะนำมาใช้นั้นเป็นหน้าปัดที่มีเฉพาะไดโอดเพียงตัวเดียว นี่คือตัวต้านทานที่มีขนาด 100 โอห์ม และ 25 โอห์ม ถัดไปคือตัวเหนี่ยวนำที่มีขนาด 50 มิลลิเฮนรี่ และ 100 มิลลิเฮนรี่ ตัวด้านบนนี้คือออสซิลโลสโคปซึ่งเราจะนำมาใช้วัดค่าแรงดันและกระแสที่เราพูด วิธีการต่อวงจรนั้น เราจะต่อหม้อแปลงให้มีขนาด 90 โวลต์ โดยนำขดละ 45 โวลต์มารวมกัน จากนั้นเชื่อมต่อไปที่ไดโอด ต่อไปเชื่อมจุดไฟเลี้ยงให้กับชุด converter power unit ต่อไปเชื่อมจุดนิวตันต่อไปเชื่อมจุดแคโทดเข้ากับวงจร ต่อไปเราจะนำตัวต้านทานต่อเข้ากับวงจรให้เป็นวงจร M1U ที่มีตัวต้านทานเป็นโหลดเดี๋ยวเราจะมาวัดค่าแรงดันและกระแสที่เราพูดกันนะครับว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไร โดย channel ที่ 1 นั้นจะใช้สำหรับวัดแรงดัน ส่วน channel ที่ 2 จะใช้สำหรับวัดกระแส เส้นสีเหลืองคือแรงดันไฟฟ้าที่โหลด ส่วนเส้นสีฟ้าคือกระแสไฟฟ้าที่โหลด เมื่อไดโอดได้รับไฟฟ้าขั้วบวกที่ขาแอโนด ทำให้มีไฟฟ้า ไหลเข้าที่ขั้วบวกของโหลด และเกิดเป็นแรงดันและกระแสขั้วบวกขึ้น ในช่วงเวลาต่อมา เมื่อไดโอด ได้รับไฟฟ้าขั้วลบที่ขาแอโนด ทำให้ไม่มีไฟฟ้าไหลผ่านโหลด จึงทำให้ไม่เกิดแรงดันและกระแสขึ้น ซึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆตามลักษณะของ ไฟฟ้าสลับ ที่มีขั้วบวก และขั้วลบ สลับกันไปมาตลอดเวลา รูปคลื่นแรงดันและกระแสที่เอาพุตนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ถ้าเรานำตัวเหนี่ยวนำเข้ามาต่ออนุกรมความต้านทาน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เส้นสีเหลืองคือแรงดันไฟฟ้าที่โหลด เส้นสีฟ้าคือกระแสไฟฟ้าที่โหลด เมื่อไดโอดได้รับไฟฟ้าขั้วบวกเข้าที่ขาแอโนด ทำให้มีไฟฟ้า ไหลเข้าที่ขั้วบวกของโหลด จึงทำให้เกิดเป็นแรงดันและกระแสขั้วบวกขึ้น ซึ่งในขณะนั้น ตัวเหนี่ยวนำได้เก็บสะสมพลังงานเอาไว้ กระแสไฟฟ้าจะมีลักษณะที่ขึ้นช้ากว่าปกติ ในช่วงเวลาต่อมาเมื่อไดโอดได้รับไฟฟ้าขั้วลบเข้าที่ขาแอโนด จึงทำให้ไม่มีไฟฟ้าไหลเข้าที่โหลด และไม่เกิดมีแรงดันและกระแสที่โหลดขึ้น แต่จะมีค่าพลังงานถูกคายออกมาจากตัวเหนี่ยวนำ อยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนบริเวณกระแสนั้น จะมีลักษณะที่ลงช้ากว่าปกติ ซึ่งจะมีลักษณะอย่างนี้เป็นไปเรื่อยๆ ตามลักษณะของไฟสลับที่มีทั้งซีกบวก และซีกลบสลับกันไปมาตลอดเวลา ทั้งหมดนี้คือวิธีการประลองของวงจร M1U ที่มีตัวต้านทานเป็นโหลด และที่มีทั้งตัวต้านทานต่ออนุกรมกับตัวเหนี่ยวนำเป็นโหลด ขอบคุณครับ